ในคลิปนี้นารีจะสอนนะคะ การทำโพสต์ขายนะคะคอนโดนะคะ ในแบบที่1เนาะเอาแบบที่1กันก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ ด้วยว่าคอนโดจะมีห้องขนาดห้องเยอะนะคะ เราจำเป็นต้องใช้รูปที่มีขนาดที่สูงและกว้างขึ้นนะคะ นารีจะกำหนดภาพเองนะคะ โดยที่ไม่ใช้ฟอร์มของการโพสต์ใน Instagram 1 ต่อ 1 หรือใน Facebook นะคะ นี่คือการกำหนดเองนะคะ ขนาดที่นารีตั้งนะคะ 960 คูณ 1,200 นะคะ แล้วก็เราก็เริ่มที่สร้างแบบนะคะ ถ้าใครนะคะทำผ่านมือถือนะคะ ก็สามารถกำหนดได้เช่นกันนะคะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ค้นหาแม่แบบค่ะ โดยการหาคำว่า Sell Home นะคะ เราก็จะมีแม่แบบในการโพสต์ขายบ้านเยอะแยะให้เราเลือกนะคะ แต่ด้วยว่าแบบนะคะ ก็จะมีแบบฟรีแล้วก็แบบโปรนะคะ ถ้าติดมงกุฎก็คือแบบโปรนะคะ ก็คือเสียค่ารายเดือนรายปีก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเรานะคะแบบธรรมดาเราก็สามารถทำได้นะคะ แล้วเราก็เลือกแบบโปรก็ได้ค่ะ บางอันก็จะล็อกไว้ไม่ให้เข้านะคะ บางอันเข้าได้นะคะ แต่ว่าเราก็ดึงรูปออกหรือพื้นหลังก็ตามนะคะ ที่เป็นแบบโปรอะค่ะ เขาจะให้เรา สามารถนำออกได้นะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้ก็แก้ไขได้ในลำดับแรกนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่นารีอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือคุณเลือกแบบฟอร์มที่ แบบฟรีนี่เลยค่ะ แล้วไปดูแบบเอา ดูแบบของที่เป็นพรีเมียมนะคะ แบบโปรนะคะ แล้วเราก็มาดัดแปลงเอา อย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็ดัดแปลงเป็นแบบนี้ได้นะคะ โดยกำหนดถ้าใครโครงร่างไม่เป็นนะคะ เราก็เลือกแบบไปสักแบบหนึ่งสมมุติว่าแบบตรงนี้นะคะ ที่มันคล้ายคลึงกันเห็นไหมคะ คล้ายคลึงกับแบบโปรเห็นไหมคะ อันนี้นะคะเป็นแบบฟรีนะคะ โดยที่ว่ามีบ้านเข้าไปข้างใน พื้นหลังเป็นสีขาวนะคะ ด้วยที่ว่าตัวหนังสือเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เรา เป็นคนไทยก็ต้องโพสต์ภาษาไทย ซึ่งฟอนต์มันจะต้องแตกต่างกันอีกเช่นกันนะคะ วันนี้คลิปนี้จะเต็มๆยาวๆกันเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากทำนะคะ บ้านขายคอนโดขายสามารถทำตามได้เลยนะคะ อันนี้นารีจะเอารูปออกก่อนนะคะ มันก็จะมี ว่างเปล่าอยู่ตรงนี้ แล้วเรานะคะก็ไปอัปโหลดรูปขึ้นมานะคะ แต่ถ้าในมือถือก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อเราโหลดมาเราก็ดึงเข้ามาอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ภาพมันจะเป็นแบบเต็มเลยใช่ไหมคะ แต่ด้วยที่ว่าเราจะเลือกแบบนี้นะคะ เราจะเลือกแบบนี้ เพราะว่าห้องในคอนโดมันมีห้องเยอะมาก แล้วเราต้องการให้เขาเห็นว่านี่คือ The Cliff นะคะ The Cliff Condominium นะคะ เราก็ดึงขึ้นไปข้างบน เราก็ออกแบบใหม่เลยนะคะ แล้วเห็นไหมคะว่ามันมีช่องว่างเยอะมากนะคะ แล้วก็รูปอะต้อง balance ในสิ่งที่เราต้องทำด้วยนะ ต้องคิดก่อนว่ารูปมาวางแล้ว ตัว template ที่เลือกอะมันเหมาะกันไหม อันนี้ต้องคิดนิดนึงนะคะ แล้ว content ที่วางอะก็คิดก่อนด้วยเช่นกันนะคะ จะได้ทำการแบบ เร็วขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะพอมาได้รูปตรงนี้แล้วนะคะ เราจะอยากได้รูปวงกลมเราทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะใส่ห้องต่างๆเข้าไปนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะเลือกนะคะที่เป็นกรอบนะคะ ที่สามารถดึงรูปเข้าไปเลย โดยที่นารีจะเลือกเป็นวงกลม เพราะว่ามันสามารถ ดูแล้วมันดูแบบเห็นมีมิตินะคะ ดูสวยงามเข้ากับรูป อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดนะคะว่ามันเข้ากันไหม มันสวยไหม จัดวางแล้วมันโอเคไหม เห็นห้องชัดไหมนะคะ เมื่อเราวางแล้ว สิ่งสำคัญนะคะ ในการจัดวางต้อง balance นะคะ ต้อง balance กันที่สุดนะคะ อย่างสมมติว่าห้องอาจจะใหญ่ตรงนี้เราจะเน้นห้องหนึ่งห้อง แล้วห้องเล็กอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งอาจจะ3ห้อง เพราะว่ามันยังมีช่องว่างได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เราก็ซ้อนไปข้างหลังนะคะ ส่งไปข้างหลัง อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ขยายให้มันเท่ากัน ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกย้ายได้เลยนะคะ ถ้าไหนไม่โอเคย้ายมุมเลยค่ะ ให้มันดู เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องตามเขานะคะ เราให้เหมาะสมกับรูปภาพของเรา อันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ถ้ากลัวขนาดไม่เท่ากันนะคะ เราก็ก๊อปเลยนะคะ แล้วก็ดึงลงมา เห็นไหมคะ ถ้าเท่ากันจะมีเส้นอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่เท่านะคะ มันก็จะเห็นส่วนเกินออกมา นี่ค่ะ แล้วเราก็ส่งไปข้างหลัง นี่ ส่งไปข้าง นะคะ อันนี้เมื่อเว้นช่องไฟแล้วนะคะ มันก็จะมีมิตินะคะ ขยับนะคะ เห็นไหมคะ เส้นมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเส้นขึ้นอย่างนี้แปลว่ามันตรงแล้ว แล้วก็ปล่อย ทีนี้วิธีการเราก็จัดวางเอารูปใส่ไปเลยคอนโดมีห้องอะไร ห้องนอนใส่ไปในรูปห้องนอน ห้องครัว อยากจะให้โชว์ตรงไหนนะคะ ห้องรับแขกอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นมุมที่ พอดีกับสิ่งที่เราอยากโชว์นะคะ เอ๊ะ มันเข้ากันหมดเลยเห็นไหมคะ มันดูแบบไม่มีมิติเลยใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอารูปนะคะ ไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วก็เลือกวงกลมนะคะ ที่เป็นพื้นหลังตรงนี้ค่ะ เอามาวางได้นะคะ ให้มันอยู่ข้างหลัง เลือกสีลงไปได้นะคะ มาข้างหลัง เนี่ยค่ะ เลือกสีที่นะคะ คือถ้าขนาดมันใหญ่ไป เราก็ให้มันเล็กลงนิดนึงนะคะ ทำรูปภาพอะถ้าใครทำมือถือต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ มือถือมันจะเล็กเนาะ แล้วก็ทีนี้มันจะขยับยากนะคะ โอเค สีตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะ คือด้วยที่ว่าอย่างนี้ค่ะ มันจะเห็นไม่ชัด เราสามารถซูมมาดูเพื่อความแบบ ว่ามันเห็นห้องชัดไหมอะนะ เนี่ย ถ้ามันได้แล้วเราก็ทำการก๊อปวาง หลังสุด ไม่ได้ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีมิติขึ้นนะคะ ส่วนภาพตรงนี้ถ้าเราจะเอาเราก็ต้องเลือกสีอื่นนะคะ เปลี่ยนเป็นสีอื่นแทน ส่งไปข้างหลัง เนี่ยค่ะ มันก็จะพอดีเห็นไหมคะ ขยับได้ ถ้ามันพอดีมันจะเห็นช่องไฟพอดี เป๊ะเลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ ในส่วนของตำแหน่งนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีมิติขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากได้เงานะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวนารีค่อยมาสอนเทคนิคแน่นๆอีกทีนะคะ อันนี้จะทำในแบบรวมๆกันก่อน ให้มันเป็นรูปภาพในการสามารถนำไปโพสต์ขายได้เลยแบบสวยๆนะคะ ซึ่งขนาดตรงนี้นารีทำแล้วมันโอเคนะคะ คือมันพอดีอ่ะ พอดีกับรูปนะคะ ทีนี้สำคัญนะคะ เราต้องเห็นสถานที่ชัดใช่ไหม มองดูองค์ประกอบรวมแล้วใช่นะคะ แล้วมันก็จะพอดีนะคะ ทีนี้รายละเอียดนะคะ อันนี้เราต้องใส่ ไอ้ส่วนข้างบนสุดเนี่ยค่ะ คุณต้องการบอกอะไรเขานะคะ ว่า คอนโดเช่า คอนโดขาย หรือว่า เช่าดีกว่าเช่าถูกมาก หรือขายถูกมาก อะไรอย่างเงี้ย ขายถูกกว่าเช่า อะไรแล้วแต่ อันนี้คือคอนเทนต์ต่างๆนานา เพื่อดึงความสนใจให้คนหยุดอ่าน หยุดดูนะคะ สำคัญมากนะคะ หยุดอ่าน หยุดดูนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นารีได้ดำเนินการนะคะ วางเนื้อหาต่างๆให้ครบแล้วนะคะ ก็คือปล่อยเช่าคอนโดหรูเขาพระตำหนักพัทยานะคะ สนใจติดต่อนะคะ โดยที่ใส่รายละเอียดเข้าไปว่าอยู่ชั้น 20 วิวทะเลบรรยากาศดีมากนะคะ ใกล้หาดเพียง 450 เมตรนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่เลยนะคะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้บริการด้วยนะคะ คุ้มมากค่ะ ในราคา 12,000 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็คือเนื้อหารายละเอียดครบนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เบอร์โทรชื่อนะคะ ใส่ตรงนี้เข้าไปนะคะ สามารถนะคะ เข้าไปติดต่อ สามารถติดต่อนารีได้เลยนะคะ <laughs> ในส่วนนี้นะคะ ในกระฟอนต์นะคะ ที่นารีใส่ตอนแรกนะคะ เป็นฟอนต์ที่เขาเลือกขึ้นมาเองนะคะ เป็นฟอนต์อินเตอร์นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ เพราะว่าฟอนต์นะคะ มีกำหนดให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถ้าฟอนต์เขาไม่เข้ากับตัวรูปภาพเนี่ยค่ะ เราก็เลือกนะคะใหม่นะคะ ขนาดความหนาความยาวนะคะ ต้องดูให้ เหมาะสมนะคะ แล้วก็การจัดวางตรงนี้นะคะ เลเวลนะคะของการปล่อยช่องไฟนะคะ สามารถกำหนดได้แก้ไขได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ ระยะห่างระหว่างบรรทัดนะคะ เราสามารถขยับได้นะคะ ให้มันชิดกัน แล้วก็ระยะห่างระหว่างตัวอักษรเราก็สามารถขยายกว้างได้นะคะ หรือว่าขยับให้มันชิดได้อีก ถ้าพื้นที่มันไม่พอและมันจำกัดนะคะ เมื่อเรากำหนดแล้วนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยค่ะ ฟอนต์สีตัวหนังสือสมควรมากที่ต้องให้เข้า balance กับ พื้นเดิมนะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นสีนะคะ สีที่เราสามารถเลือกได้นะคะ สีที่เข้ากับ พื้นที่เขากำหนดนะคะ เกี่ยวกับสีภาพนะคะ ต่างๆที่เข้ามา มันจะอยู่ในทำนองเดียวกันนะคะ อย่างนี้ก็คือสีน้ำตาลเข้มหรือเกือบดำนะคะ แต่ไม่ได้ดำเลยนะคะ แล้วก็ออกสีน้ำตาลนะคะ สีมันจะได้คุมโทนไปในเดียวลักษณะเดียวกันไม่ดูแบบ ดูน่าเกลียดหรือกระโดกกระดากไป คือมันไม่เด่นมากนะคะ คือสีมันจะ ไปในทำนองเดียวกัน ถ้าเราแต่งรูปภาพนะคะ ที่สีเด่นมากไปนะคะ ที่ไม่เข้ากับรูปภาพบรรยากาศเลย มันก็จะดู ไม่ balance ไม่เหมาะสม ไม่สวยงามนั่นเองนะคะ อันนี้คือคลิปสอนนะคะ เล็กๆน้อยๆที่นารีนะคะ มาบอกเทคนิคนะคะ แล้วก็สามารถให้คนมือใหม่ได้ทำแบบง่ายๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ในมือถือกับคอมพิวเตอร์ ใช้ฟีเจอร์เหมือนกันได้เลยนะคะ ลองไปดูนะคะว่าลักษณะการจัดวางยังไงนะคะ ใช้ฟีเจอร์แต่ละอย่างใช้ยังไงนะคะ ที่สำคัญต้องวางตัวหนังสือรูปภาพและการจัดเรียงให้เหมาะสมกับรูปภาพนั้นๆด้วยนะคะ คือสิ่งสำคัญนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนารีด้วยนะคะ ผ่านช่องทางโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ